โอ้ทำงานดีมากค่ะบริการดีถามอะไรก็โอเคมันอาจจะเป็นที่ว่าเออเซลล์เรติดงานแต่ว่าเข้าใจได้แต่ก็คือถือว่าไม่ได้ทิ้งนานมากอะค่ะแบบตอบปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกี่วันทราบผลคะคันนี้รถคันแรก
ใช่ วันเดียวค่ะ
วันเดียวเนาะส่งเอกสารอีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่งรู้ผลเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซื้อตัวท็อปด้วยแล้วดาวไปเท่าไหร่คะคันนี้
ดาวไปแสนหนึ่งค่ะ
แสนหนึ่งรับได้จริงไหม
จริงค่ะ
จบจริง
จริงค่ะ
confirm เลยนะคะ
confirm
ขอบคุณทั้งคู่มากๆ ส่งมอบตัวท็อปอนุมัติภายใน หนึ่ง วันนะคะ เคสนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเป็นแค่ หนึ่งแสน บาท รับตัวท็อปกลับบ้าน เดี๋ยวสัมภาษณ์เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงกันว่า ในการซื้อรถกับโซเลนะคะ หนึ่ง วันอนุมัติจริงไหมค่ะ สวัสดีทั้งคู่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของรถใหม่ป้ายแดงซื้อรถคันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ติดตามโซเลมาจากช่องทางไหนกันคะ
อ่าเฟซบุ๊กแล้วก็ TikTok ตามมาทีหลังเลยค่ะ
ใครเป็นคนดูก่อนไหนเล่าให้ฟังหน่อย
แฟนดูก่อน
แฟนดูก่อน ดูมาจากอะไรก่อน
ดู
Facebook
ดูจากเฟซบุ๊กครับพอดีเห็นเห็นพอมาส่งแฟนตรงป้ายรถเมล์ครับตอนนั้น
อ๋ออ๋อ อ่า
พอดีเห็นอ่าเห็นว่าเซลล์ถ่ายไอ้ถ่ายลงคลิป
ถ่ายคลิปตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเห็นว่าว่าอ่าสถานที่มันคุ้นๆก็เลยเข้ามาดูโปรไฟล์อ๋อเซลล์อยู่ที่สายสี่นี้พอดีเราทำงานอยู่แถวนี้ด้วยเลยครับ
อ่า ก็เลยใกล้บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยก็เลยได้ได้ศึกษาได้ได้ดูได้ติดตามมาโดยตลอดครับ
อืม นี่ได้ดีเพราะคลิปเต้นเลยเนาะ <laughs> เซลเลนะไปถึงเซลเลโอเค แล้วการบริการโซเลหลังจากที่มาแบบดูคนอื่นมาเยอะแล้วดูรีวิวมาเยอะมากแล้วมาซื้อกับโซเลเป็นยังไงบ้างคะในการทำงาน
โอ้ทำงานดีมากค่ะบริการดีถามอะไรก็โอเค
ดาวไปเท่าไหร่คะคันนี้
ดาวไปแสนหนึ่งค่ะ
แสนหนึ่งรับได้จริงไหม
จริงค่ะ
จบจริง
จริงค่ะ
confirm เลยนะคะ
confirm
ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ การันตีอีกหนึ่งเสียงนะคะ ซื้อรถตัวท็อปอนุมัติภายใน หนึ่ง วันนะคะ ออกรถเป็นแค่ หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวดูรถลูกค้าหน่อยลูกค้าซื้อเป็นรุ่นไหนยังไง สเปคยังไงบ้าง ขออนุญาตดูตัวรถหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น body สองพันยี่สิบสี่ คุณลูกค้าค่ะท็อปที่สุดของตัวขับ สอง แล้วนะคะ เกรด M สีขาวมุกนะคะ กระจังหน้าหน้าใหม่ไฟหน้าแบบใหม่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญตัว M ลูกค้าจะได้ส่งเซ็นเซอร์ให้รอบคันแบบนี้ แล้วก็นี่เลยไฮไลท์นะคะ ตัวล้อนะคะ จะดูความต่างได้เลยว่าตัวท็อปไม่ท็อปดูที่ล้อได้เลยตัวนี้นะคะ ตัวล้อเป็นล้อลอยขอบ สิบแปด นะคะ two-tone แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอดูภายในสักนิดนึงนะคะ ว่าต่างจากรุ่นอื่นยังไงบ้าง เริ่มจากตัวประตูเลยลูกค้าจะได้ประตูเป็น keyless แบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ เป็นเบาะหนังให้แล้วนะคะ ทั้งคันแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังเบาะระบายความร้อน Coolmax นวัตกรรมของ Isuzu นะคะพวงมาลัย multifunction ครบเลยมี Adaptive Cruise Control มีมาให้ในเกรดนี้ แล้วก็ที่สำคัญตัวท็อปจะมีพวงมาลัย Paddle Shift มีมาให้แล้วนะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลย หน้าจอจุกๆขนาด เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว เอ ดี เอ เอส นะคะ ตัวช่วยเบรกอะไรเรามีมาให้หมดสำหรับตัว safe เรื่องความปลอดภัยนะคะแอร์เป็นออโต้แยกอิสระความเย็นได้
นี่ถ้าไม่ตัดไม่สวยเลยอะ ดูแล้ว
เกียร์ออโต้หก speed นะคะ
ไม่สวย
ตัวลงทางลาดชันอะไรพวกนี้ เอ ดี เอ เอส ระบบอะไรพวกนี้มีมาให้ครบนะคะ เอ บี เอส Airbag
โอ้จุกแรบ
ครบนะคะ แล้วก็เบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้าแล้ว
ทะเบียนต้องเข้า
และที่สำคัญตัวท็อปเรามีแอร์หลังมาให้เนาะครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจรุ่นตัวท็อปนะคะ
เนี่ยต้องเข้าแล้วแหละ
งบเท่าไหร่ยังไงปรึกษาโซเลได้ อย่างเช่นเคสนี้ลูกค้าก็งบ หนึ่งแสน บาทรับรถใหม่ป้ายแดงเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าโซเลจะส่งมอบลงใต้เลยนะคะ MU-X ตัวท็อปเช่นเดียวกันติดตามผลงานด้วยตอนนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี เซลเลมาก ๆ นะคะ ติดตามกันมา สาม ปี วันนี้ได้มารับรถใหม่ป้ายแดงกับเซลเลแล้วอนุมัติภายใน
อนุ
หนึ่ง วันรับจบจริงซื้อตัวท็อปกลับบ้านในงบออกรถเพียงแค่ หนึ่งแสน บาทเท่านั้น การันตีผลงานให้ขนาดนี้ต้องมาจองกับเซลเลแล้วไหมล่ะ ใครสนใจออกรถอีซูซุป้ายแดงรุ่นไหนยังไงทักหาเซลเลได้เลยนะคะ ยินดีบริการทุกระดับประทับใจ การันตีการทำงานจากยอดขายทุกเดือน
วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ